Lucky in Love Lucky in Game ที่ Look Good สวัสดีค่ะ พบกับ Look Good อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
แพ็กเกจถูกและดีไม่ได้มีมาบ่อยๆ กับแพ็กเกจสุดคุ้มงานระดับพรีเมียม ร้านใหญ่ราคาที่เอื้อมถึง พบกับการกลับมาอีกครั้งกับโปรโมชั่นที่แรงที่สุดในรอบปี แพ็กเกจที่ถูกและดีที่สุดในประเทศ รวมถึงชุดใช้ในวันงานจริง ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งได้ทุกรูปแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่ม พิเศษสุดๆ เพียง 19,900 บาท จากปกติ 80,000 บาท ลดกว่า 70% ฟรีค่าสถานที่ พร้อมทั้งพบกับสตูแบบใหม่ของร้าน 3 มิติ ที่มีเพียงไม่กี่ที่ในเมืองไทย พร้อมทั้งให้ไฟล์ภาพแบบทั้งหมด สนใจติดต่อได้ที่ Signature Bridal Atelier หรือโทร 02-950-4338 หรือใครสะดวกเดินทางมาที่ร้านเลยก็ยังได้ โดยร้านอยู่ที่ปากซอยติวานนท์ 31 หรือปากซอย 5 สถานการณ์ที่คุณควรพูดโกหก คนทุกคนคงไม่มีใครชอบการโกหกหลอกลวงอย่างแน่นอน แต่รู้หรือไม่ว่าบางครั้งการโกหกในเรื่องบางเรื่อง อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจมากกว่า และการโกหกในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงให้ตลบตะแลงกลบเกลื่อนความเป็นจริง แต่เพียงแค่ให้เราเลี่ยงที่จะพูดความจริงในเรื่องบางเรื่อง ซึ่งบางครั้งการที่คุณเลี่ยงพูดความจริงไม่บอกความจริงทั้งหมดอาจทำให้คุณรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับอีกฝ่ายได้มากกว่า ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู 5 สถานการณ์ที่คุณควรโกหกกันค่ะ 1. ไม่ได้มีความสนิทสนมกันมากพอที่จะต้องกล่าวความจริงให้รู้ทุกเรื่อง มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่เราจะต้องเอาเรื่องชีวิตประจำวันหรือเรื่องส่วนตัวของเราไปเล่าให้กับคนที่ไม่ได้สนิทฟัง เพราะบางครั้งคนที่เขากำลังถามคุณอยู่นั้นอาจไม่ได้ถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่ถามเพราะต้องการที่จะรู้เรื่องราวและเอาไปเมาส์ต่อให้วุ่นวาย ฉะนั้นหากเจอกับคำถามที่คุณไม่อยากจะตอบ เช่น ตอนนี้สถานะคุณกับแฟนเป็นอย่างไร หรืองานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ได้เงินเดือนเท่าไหร่ และคุณรู้สึกไม่อยากจะตอบ ก็ให้ตอบเบี่ยงเบนหรือเลี่ยงๆไป 2. โกหกในสถานการณ์ที่จะทำให้อีกฝ่ายเกิดความมั่นใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนของคุณไปทำผมสีใหม่ หรือตัดผมทรงใหม่มา ซึ่งมันเป็นทรงที่ตลก และเป็นสีที่น่าหัวเราะที่สุด และเมื่อเธอขอความคิดเห็นกับคุณ คุณก็ควรที่จะบอกว่า ก็โอเคนะ ไม่ได้แปลกอะไรนี่ ซึ่งเป็นการโกหกที่ทำให้อีกฝ่ายไม่รู้สึกเสียใจหรือเสียความมั่นใจ เพราะหากคุณพูดความจริงไปก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อยู่ดี สู้เลี่ยงการพูดความจริง และเป็นการปลอบใจตอบเลี่ยงๆไปให้เพื่อนรู้สึกดีจะดีกว่าไหม 3. โกหกในเรื่องที่คิดว่ายังไม่ถึงเวลาต้องบอก การที่เรารู้ความจริงอะไรมานั้น ก่อนที่จะบอกความจริงให้อีกฝ่ายรับรู้ต้องดูสถานการณ์ก่อน ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายกำลังหัวเราะมีความสุขอยู่ คุณก็เอาเรื่องร้ายๆที่เพิ่งรู้มาไปบอกให้เขาได้รับรู้ อย่างนั้นก็ไม่ควรทำ หรืออีกฝ่ายกำลังยุ่งกับการที่จะต้องไปทำธุระที่สำคัญ แต่คุณดันเอาเรื่องจริงที่รู้มาไปบอกให้เขารู้ ทำให้เป็นการบั่นทอนกำลังใจในการทำงาน และไม่ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ฉะนั้นแล้วการพูดความจริงในสถานการณ์ใดๆก็ตาม ควรจะดูให้เหมาะสม 4. โกหกในสถานการณ์ที่ต้องวิจารณ์การทำงานของอีกฝ่าย เชื่อว่าเราไม่สามารถพูดความจริงได้ทั้งหมดหรือวิจารณ์งานตรงๆทั้งหมด เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟ ถึงแม้บางครั้งงานชิ้นนั้นจะดูห่วยมากก็ตาม แต่คุณก็ไม่ควรจะวิจารณ์ตามความเป็นจริงจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ ฉะนั้นให้คุณเลี่ยงใช้คำพูดเหล่านั้นแล้วกล่าวถึงผลงานชิ้นนี้ในด้านดีๆ หรือคุณอาจจะใช้คำชื่นชมในความตั้งใจในการทำงานของอีกฝ่าย แล้วค่อยตบท้ายในสิ่งที่ควรจะแก้ไข ซึ่งวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่หลายคนมักทำแล้วได้เห็นผลมากที่สุด 5. โกหกเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีและมีความกล้ามากขึ้น ในสถานการณ์ที่ชีวิตของคุณในช่วงนี้กำลังเจอแต่เรื่องย่ำแย่ มันไม่ใช่เรื่องดีนักหรอกที่คุณจะเอาความจริงเหล่านั้นมาตอกย้ำตัวเอง คุณควรที่จะโกหกตัวเองเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองมากกว่า โดยคอยหลอกและบอกกับตัวเองว่าเราเก่ง เราทำได้ ซึ่งการโกหกในครั้งนี้จะเป็นการสร้างความหวังและสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในการที่จะอยู่ในสถานการณ์คับขันได้เป็นอย่างดี และการโกหกเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีนี้ มันจะช่วยให้คุณรู้สึกมีกำลังใจและมีความกล้ามากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 สถานการณ์ที่คุณควรที่จะโกหก เพราะบางครั้งการพูดความจริงทั้งหมดก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เสมอไป โดยเฉพาะในเรื่องบางเรื่องที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้ว หรือมันเกิดขึ้นไปแล้ว การเลี่ยงที่จะพูดถึงอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ